รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง นะคะสำหรับ Power บี ไอ ในเดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่องวิธีนำเข้าข้อมูลจาก Excel Workbook ก็คือ Excel ที่เราใช้กันทั่วๆไปเนี่ยแหละ เข้ามาอยู่ใน Power บี ไอ Desktop ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นทำไมเราต้องเอาข้อมูลจาก Excel Workbook เข้ามาเนาะ เมื่อเราติดตั้งจากคลิปที่แล้วเนาะ เราก็ยังไม่มีข้อมูลใด ๆ ในการเอามาใช้ในตัว Power บี ไอ เลย ก็เลยต้องมีการนำเข้าค่ะ หรือ Import ข้อมูลเนี่ยจากแหล่งต่างๆ ซึ่งแหล่งที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็จะเป็น Excel เพราะว่าเป็นตัวไฟล์ที่เราคุ้นเคยเนาะ จะให้ไปดึงจาก Database จากใช้ Excel ใช้ตัว Access อีกตัวหนึ่งเนาะ ก็อาจจะยากไปสำหรับพื้นฐานคลิปแรก ๆ ก็เคยกลายเป็นนำเข้าข้อมูลจากตัว Excel Workbook มาก่อน ตัวนี้ค่ะ ก็มาดูเลยวิธีการในการนำเข้านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกค่ะ ก็เปิดตัว Power บี ไอ Desktop หรือถ้าสมมติเราฟังต่อๆกันมาเนี่ย ถ้าเราเพิ่ง install เสร็จเราก็ยังเปิดหน้าค้างไว้อยู่เนาะ Power บี ไอ Desktop แล้วกดไปที่ไอคอนตัว Get Data นะคะ พอกด Get Data แล้วก็ตามด้วย Excel Workbook นะคะ ตามที่กดไว้เลยตัวไฮไลท์แดงๆไว้ หรือจะกดที่ไอคอน Excel Workbook เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดเนาะ ต่อมาค่ะ เลือก Excel ไฟล์ที่ต้องการเข้ามาสู่ตัว Power บี ไอ Desktop จากนั้นก็กด Open เหมือนตรงขั้นตอนนี้ก็เหมือนการเลือกไฟล์ที่เราอยากจะใช้งานมาเปิดในโปรแกรมโปรแกรมนี้แหละที่มันรองรับกันได้อยู่ ต่อมาค่ะก็กดไปที่ช่องด้านล่างนะคะ แล้วก็กดโหลด ตรงนี้ดูตามหน้าจอได้เลยค่ะว่าต้องกดยังไงบ้าง มีจุดที่หนึ่งเนาะ แล้วก็จุดที่สองค่ะ ต่อมาค่ะ จะเห็นได้ว่าตัว Excel Workbook ตัวนี้ที่เข้ามานะคะ จะอยู่ที่ Fill Fill จะอยู่ด้านขวานะคะ ตัวที่กรอบไฮไลท์แดงๆเอาไว้ เมื่อเรามีแค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถนำข้อมูลต่างๆ มาสร้างเป็นพวกตารางรายงานหรือมาสร้างเป็น Visualize ในรูปแบบต่างๆ ที่เราต้องการได้นะคะ ยังไงก็ได้เลย แค่ สามสี่ ข้อเนี้นะคะ ก็จบและวิธีการ Import ตัว Excel ก็จบการ Import Excel Workbook แล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะ จะเป็นการอธิบายตัวอย่างการสร้าง Visualize จากรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Slicer นะคะ Table นะคะ Donut นะคะ Cluster Column Chart นะคะ แล้วก็ Card หลังจากนี้ก็ถ้ายังสนใจสามารถลองศึกษาต่อไปเรื่อยๆ ได้ค่ะ จะเป็นรูปโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าเป็น step ว่าในแต่ละหน้าเนี่ย ถ้าเราต้องการ Visualization แบบนี้มันจะเลือกใช้งานออกมาได้ยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ การสร้าง Visual นะคะจาก Slicer ค่ะ มาอยู่ที่กดที่ Visual จาก Slicer นะคะ ถ้าสังเกตก็คือเลขหนึ่งนะคะ ตรงกลางๆด้านมันอยู่แถบขวา แต่ไม่ขวาสุดมันจะอยู่ขวาแบบกลางๆนิดนึงเนาะ ต่อมาค่ะ ลาก Field Product Name หรือใดๆที่มันเป็นคำออกมาที่บริเวณไฟล์ตรงกลางเนาะ ตรง field กลางของภาพ แล้วก็กดปุ่มนะคะ select the type of slicer ในหมายเลข สาม ก็คือทำตาม เอ่อเลขเลยก็ได้ค่ะ กดที่หนึ่งเนาะตรงที่ชี้ไปอันที่ สอง แล้วก็กดที่ สาม ค่ะ แล้วก็เป็น dropdown ลงมา ตัวนี้เราก็จะได้ slicer ที่เราอยากได้แล้วนะคะ Virtual ต่อมาค่ะ เป็น Virtual จาก Table เริ่มเลือก Virtual รูปภาพจาก Table เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็มาดูตรงกลางนะคะ ตัว Visualization เลือกที่เป็น Table ลาก field ที่เราต้องการมาไม่ว่าจะเป็น อันนี้ยกตัวอย่างเนาะเป็น Product ไอ ดี ค่ะ Product Name In Stock Unit Price อาจจะเป็นเอ่อ Discount Price หรืออื่นๆเนี่ยลากเข้ามาลงตามได้เลยนะคะ ลาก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 มา คล้ายๆทำตัว Pivot Table ในตัว Excel แต่มันก็จะเป็นการดึงอ่าเป็นการดึงข้อมูลคล้ายๆ Pivot Table ใน Excel ประมาณหนึ่ง แต่ตัวนี้ด้วยความที่เขามีความสามารถในการสร้างคล้ายๆ Dashboard ขึ้นมาให้มันสวยงาม มันก็จะทำงาน หลังจากที่เราทำ template เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้น แล้วก็แค่มา run เลข auto อย่างเดียวเนาะ ไปต่อค่ะ อันที่ สาม ค่ะ Virtual จากโดนัทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็น pie chart แล้วกันเป็นกลมๆ เหมาะสำหรับการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ค่อยมากนักนะคะ อันนี้ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะแบบลายหูลายตาไปนิดนึง วิธีการใช้งานก็เหมือนจาก สอง ตัวข้างบนเลยค่ะ ก็คือดูจาก visualization นะคะ เลือกรูปแบบที่เป็นโดนัทแล้วก็นำตัว field ที่เราต้องการเข้ามาไว้ในคอลัมน์เนาะ ก็จะได้ตัว visualization ในรูปแบบที่เป็นโดนัทแล้ว ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็มีtrick นิดนึง บางข้อมูลมันมีข้อมูลเยอะเนาะ แล้วเราก็แบบ เอ้ย ไม่อยากจะไปตัดข้อมูลต้นทางจะทำยังไงดี เราสามารถฟิลเตอร์ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเลือก filter type ตรงนี้เป็น top n แล้วก็ไอ้ top n เนี่ยเราสามารถระบุลงไปเลยได้ค่ะว่า top n n นี่คือจำนวนเนาะจำนวนเท่าไหร่ที่เราจะเลือก อย่างเช่น ถ้าเราต้องการสัก สิบ อันดับ แล้วก็ top n ก็คือ top สิบ ถ้าเราต้องการแค่ สาม ก็ top สาม ก็ใส่ สาม ลงไป แต่ สาม อาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับโดนัทเนาะ เออ สัก ห้าสิบ เออสิบ ก็โอเคได้อยู่ค่ะ พอเลือกเสร็จทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ต้องกด apply นะคะ ถึงจะสามารถใช้งานให้มันเห็นได้ค่ะใครที่ยังงงๆนะคะ ลองดูหน้านี้นะคะ ก็จะมีstep ให้ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยเป็น n จำนวนที่เราอยากจะได้ สองเนี่ยก็คือเป็นรวมจำนวนของสิ่งที่เราอยากจะให้แสดงโชว์ ส่วนสามเนี่ยค่ะ ตัวคำว่า apply now ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ปุ่มที่โดดเด่นอะไรนักเนาะต้องเพ่งนิดนึง มันก็จะเป็นสีเทาๆจางๆ อยู่ตรงนั้นนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดนะคะ ถ้าไม่กดมันไม่ขึ้น เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรา install แล้วเนาะเรา import ข้อมูลได้แล้ว พอยกตัวอย่างการทำงานหรือว่าการ visualization ของ Power บี ไอ แล้ว พอจะชอบไหมคะในการใช้งานโปรแกรมนี้ ลองดูต่อค่ะในเดือนนี้เรามีเกี่ยวกับ Power บี ไอ ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมแล้วก็หรือถ้าอยากจะรู้แง่มุมไหนของ Power Power บี ไอ เนี่ยสามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะคะ เราจะได้ลองดูว่าเออถ้าตัวเนี้ยเราเดี๋ยวทำคลิปแนะนำไปให้ได้ค่ะ ติดตามเทรนด์การตลาดนะคะ แล้วก็เข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel ค่ะแล้วก็รบกวนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ